ผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ยังเกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะต้องประชาสัมพันธ์ไปถึงชาวจังหวัดพิษณุโลกเพราะว่าเราจะมีภาพภาพหนึ่งค่ะเป็นผู้ชายขี่รถมอเตอร์ไซค์ขับชนผู้หญิงอย่างจังแล้วก็ชนแล้วหนีด้วยนะคะ ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดกันค่ะคุณผู้ชมที่เราวงกลมไว้ค่ะเป็นภาพบันทึกเหตุการณ์ขณะที่หญิงสาวคนหนึ่งนี่จังหวะนี้เธอคนนี้กำลังข้ามถนนตรงทางม้าลายเป็นจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็พุ่งชนอย่างจังแบบนี้ค่ะ
อื ม ดูนะฮะสภาพรถที่จอดติดติดกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละครับแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาแล้วไม่ได้เห็นเลยว่าจะมีคนข้ามถนนตรงนี้ทางม้าลายนะ
อืม
อืมตรงนี้คือทางม้าลายด้วยนะคะคุณผู้ชมทีนี้จากข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอล้มทั้งยืนแล้วก็ศีรษะเนี่ยกระแทกพื้นด้วยเธอคนนี้คือนางสาวดวงเดือนค่ะตอนนี้นะคะเธอก็บอกว่าได้เล่าเหตุการณ์ให้กับผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยไปทำธุระที่ธนาคารแต่ว่าลืมบัตรประจำตัวประชาชนไว้ในรถแล้วรถเนี่ยจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอก็เลยต้องย้อนกลับมาค่ะจังหวะที่กำลังข้ามทางม้าลายจู่ๆก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่มาด้วยความเร็วค่ะแล้วก็พุ่งชนอย่างจังส่วนคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เธอบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุหันหน้ามาไม่รู้ว่าอยู่ไหนเจ้าตัวหลบหนีไปแล้วนะคะ
ครับ
อืม
หลังเกิดเหตุก็ได้มีการแจ้งความไว้ที่สภ.บางระกำค่ะหลังผู้สื่อข่าวของเราก็ถามถึงอาการเจ็บนะคะเธอบอกว่าอาการเจ็บตอนนี้เนี่ยก็มีอาการฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
ครับ
รวมทั้งแผลถลอกที่แขนแล้วก็บริเวณหลังมือปูดบวมส่วนศีรษะเธอบอกว่ายังถือว่าเคราะห์ดีนะเพราะว่าหัวไม่แตกแต่บวมปวดก็อยากให้เจ้าที่ตำรวจนะคะจับตัวผู้ก่อเหตุมาได้โดยเร็วค่ะ
อืม
นั้นไฟแดงอยู่รถทุกคันเขาก็จอดติดไฟแดงกันไงคะแล้วก็เว้นระยะ ตรงข้ามทางเราก็ข้ามไปพ้นพ้นพ้นหมดแล้วค่ะเหลือ เหลือเลนที่มอเตอร์ไซค์วิ่งอะค่ะ คือตอนก่อนนั้นก็คือเหมือนแงะไปมองนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีอะค่ะแล้วก็ ชนเลยรถรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นน่าจะมาเร็วมาก ค่ะจะถึงรถอยู่แล้วกำลังจะแบบเปิดรถอะ
อืมนี่คือเสียงของผู้บาดเจ็บนะคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมย้อนไปดูคลิปกันหน่อยเราจะเห็นว่ารถของเธอเนี่ยจอดตรงข้ามกับธนาคารแล้วก็จอดคร่อมกับทางม้าลายแบบนี้
อยู่ตรงทางม้าลายพอดี
นั่นก็ใช่อยู่ตรงทางม้าลายพอดีนั่นก็หมายความว่าอาจจะผิดทั้งคู่นะเจ้าที่ตำรวจบอกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรซึ่งผู้บาดเจ็บนางสาวดวงเดือนค่ะเธอยอมรับค่ะเธอบอกว่าเธออาจจะผิดที่ไม่ระวังประกอบ
ครับ
อืม
กับรีบด้วยก็เลยจอดรถคร่อมทางม้าลายไว้ค่ะพี่เอกแต่คู่กรณีก็ควรที่จะมีน้ำใจมากกว่านี้ไม่ใช่ขี่มาชนเธอเฉยๆแล้วก็ทิ้งให้นอนอยู่กลางถนนแบบนี้
อืม
อืม
ส่วนเรื่องของคดีความกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคดีนี้พนักงานสอบสวนบอกว่า น่าจะตามตัวผู้ก่อเหตุได้ไม่ยากเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจน
ครับ
ซึ่งคนขี่รถมอเตอร์ไซคันดังกล่าวมีความผิดฐานขับรถโดยประมาทเฉี่ยวชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่หยุดรถเพื่อให้การช่วยเหลือระวางโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าเรื่องนี้ผิดทั้งคู่นะ
ผิดทั้งคู่ไม่ได้ผิดจากการถูกชน
ค่ะ
แต่ว่าคุณดวงเดือนเนี่ยผิดเพราะว่าจอดรถคล่อม
คร่อมทางม้าลาย
ทางม้าลายแต่ว่าฝ่ายที่ชนเนี่ยอันนี้ผิดแน่นอนเฉี่ยวชนเขาแล้วไม่ลงมาให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็รีบหนีไปนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าไปไม่รอเลยอันนี้อีกอีกหนึ่งกรณี